วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการดูแลผิวหนังนะคะในหลังการผ่าตัดนะคะ วิธีการดูแลผิวหนังหลังการผ่าตัดเพื่อไม่ให้เกิด รอยแผลเป็นนะคะเราก็จะมีวิธีการดูแลโดยการใช้ครีมนะคะครีมที่สมานแผลทำการให้แผลเกิดการชุ่มชื่นนะคะเพื่อไม่ให้เกิดอาการแห้งเพื่อไม่ให้เกิดแผลมีอาการแห้งแล้วก็จะเป็นรอยแผลเป็นนะคะเราก็จะใช้ครีมที่จะใช้ก็คือครีมที่หาได้โดยทั่วๆไปนะคะก็คือเบพานเทนนะคะเป็นครีมรักษาแผลแล้วก็เราจะ ก่อนที่เราจะทาครีมเราจะต้องทำการฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อที่เหมาะกับผิวหนังด้วยนะคะมันจะมีหลายแบบนะคะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อก็เป็นลักษณะที่ว่าใช้กับอุปกรณ์นะคะแต่อันนี้เป็นใช้ได้สำหรับอุปกรณ์แล้วก็ผิวหนังด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะว่าเรามีเทคนิคในการดูแลผิวหนังยังไงนะคะโอเคค่ะ โอเคค่ะก็ก่อนอื่นนะคะเราก็จะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ทาบริเวณรอบๆแผลแล้วก็บริเวณแผลด้วยนะคะแล้วก็เราจะใช้ ผ้าก๊อซนะคะลักษณะนี้ผ้าก๊อซสำเร็จนะคะ ก็ ชโลมด้วย น้ำยานะคะไม่ต้องมากเพราะว่าแผลตอนนี้เป็นแผลที่ว่าแห้งสนิทแล้วนะคะแต่ว่าผิวหนังที่บริเวณแผลเนี่ยก็ยังจะเป็นผิวหนังที่อ่อนอยู่เท่าที่เห็นนะคะอันนี้รู้สึกว่าหลังผ่าตัดประมาณ3อาทิตย์นะคะ ก็แผลมันยังไม่ผิวหนังยังไม่เป็นปกตินะคะผิวหนังก็ยังบางๆอยู่จะเป็นรอยแผลนะคะ เห็นเป็นรอยบางๆนะคะเราก็ได้น้ำยาแล้วนะคะน้ำยาฆ่าเชื้อเราก็จะทาช่วงแรกก่อนก็คือ ช่วงที่เป็นแผลนะคะ ช่วงที่เป็นปากแผลนะคะฆ่าเชื้อโรคนะคะ การดูแลแผลที่แบบว่ามีสุขอนามัยจะทำให้แผลหายเร็วนะคะแล้วก็ไม่เกิดอาการอักเสบนะคะการชำระการเช็ดแผลนี้ให้เช็ดเป็นทางเดียวนะคะอย่าเช็ดวนไปมานะคะเช็ดทางเดียวนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะเท่าที่เห็นนะคะเช็ดบริเวณแผลนะคะเพื่อฆ่าเชื้อโรคเสร็จแล้วเราก็กลับด้านนะคะกลับด้าน กลับผ้าก่อนนะคะแล้วก็เช็ดบริเวณรอบนอกนะคะ ขอบแผลนะคะเพื่อไม่ให้มีแบคทีเรียนะคะ การเช็ดก็คือการเช็ดแบบเดิมนะคะคือเช็ดไปทางเดียวกันนะคะเช็ดไปทางเดียวนะคะอย่าเช็ดวนนะคะ โอเค นะคะเท่าที่เห็นนะคะ ก็คือเช็ดบริเวณขอบนะคะ ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เท่าที่เห็นนะคะ โอเค เสร็จแล้ว ก็รอให้ น้ำยาแห้งนะคะ ให้น้ำยาฆ่าเชื้อแห้งสักแป๊บหนึ่งประมาณสัก นาที2นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ ครีม เบปานเตนนะคะ ครีมสมานแผลนะคะ ครีมนี้จะมีความชุ่มชื่นนะคะทำให้แผลไม่เกิด รอยแผลเป็นนะคะ แล้วก็จะช่วยระงับการเกิดเชื้อหรือว่าการอักเสบได้นะคะ แล้วลักษณะการที่เราจะทา ครีมนะคะ ให้ใช้ cotton bud นะคะ cotton bud นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นหลอดครีมเบปานเตนนะคะ แล้วก็ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณนี้นิดเดียวนะคะ ให้แปะครีมไว้ที่แผลบริเวณแผลก่อนนะคะ ไม่เป็นไร ครีมจะได้ไม่ตกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการ เกลี่ยครีมนะคะ ขอให้เกลี่ยที่เป็นบริเวณปากแผลก่อนนะคะ เพราะว่าบริเวณนั้นผิวหนังยัง ไม่เป็นปกติชั้นผิวหนังยังแห้งอยู่นะคะ ก็ให้เกลี่ยบริเวณนั้นก่อนนะคะ แล้วก็กันการติดเชื้อด้วย เสร็จแล้วก็เกลี่ยบริเวณรอบข้างๆนะคะ รอบขอบ เพราะว่าอันนี้จะเป็นรอยเย็บนะคะ รอยแผลที่เย็บนะคะ จะได้ไม่เป็นรอยแผลเป็นนะคะ แล้วก็ การเกลี่ยขอให้เกลี่ยเป็นทางเดียวกันเหมือนตอนที่เช็ดแผลด้วยน้ำยานะคะ เกลี่ยเป็นในทางเดียวนะคะ อย่าเกลี่ยแบบวนไปวนมานะคะ เกลี่ยไปในทางทิศทางเดียวกันนะคะ โอเค ให้เกลี่ยเป็นลักษณะ ครีมบางๆนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ เท่าที่เห็นนะคะ บางๆนะคะ ใช้ครีมหนาเกินไปมันเกินความจำเป็นนะคะ ให้เกลี่ยบางๆพอ ใช้ครีมไม่ต้องมากมายนะคะ นิดหน่อยเท่าที่ทำให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ โอเค นี่ค่ะ นี่ก็เสร็จละ ลักษณะการดูแลแผลหลังผ่าตัดไม่ให้เกิดอาการ เป็นรอยแผลเป็นนะคะ โอเค ค่ะ ก็ลักษณะการเทคนิคการดูแลแผล หลังผ่าตัดไม่ให้เกิดรอยแผลเป็นนะคะ ก็วิธีนี้นะคะที่จะแนะนำนะคะ ก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็คงจะ เสร็จสิ้นเท่านี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ